รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิถีอาเซียนครับ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เปิดมุมมองความคิด และเข้าใจเป้าหมายร่วมกันของอาเซียนได้ดีกว่าที่เคย อยู่กับผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลและวิทยากรประจำรายการของเราครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์รองคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตครับ สวัสดีอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตพูดคุยเรื่องเศรษฐกิจการค้าไทยลาวบ้างนะฮะ
ครับ ไทยนี่มีเพื่อนบ้านอาเซียนที่ติดเขาเรียกว่าติดชายแดนด้านบกเนี่ยอยู่สี่ประเทศด้วยกันนะครับสี่ประเทศได้แก่ลาวกัมพูชาพม่าแล้วก็มาเลเซียนะครับประเทศที่ถ้าเป็นมูลค่าทางการค้าในอันดับแรกเนี่ยก็คือไทยกับมาเลเซียนะครับอันดับสองก็คือไทยกับพม่าซึ่งกรณีของไทยกับพม่าเนี่ยการค้าที่นำเข้าจากพม่าเกือบทั้งหมดก็คือก๊าซธรรมชาติใช่ไหมครับแต่มูลค่านี้ก็
ครับ ครับ อืม ครับ
สองแสน กว่าล้านบาทนะครับอันดับสามเนี่ยน่าน่าสนใจนะครับลาวเนี่ยมีประชากรอยู่ระดับแค่เจ็ดล้านคนนะครับแต่การค้าไทยลาวเนี่ยมีปริมาณเป็นอันดับสาม
มากกว่าพม่า
น้อยกว่าพม่าเล็กน้อยแล้วก็นะครับมากกว่าประเทศ
อ๋อมากกว่ากัมพูชาขอโทษครับ
กัมพูชา นะครับเพราะว่ากัมพูชานี้ตอนนี้มีประชากรราวๆสิบห้าล้านนะครับ
ครับโอ้แต่ว่าการค้าน้อยกว่านะฮะ
น้อยกว่าซึ่งกรณีของไทยลาวเนี่ยประชากร หกเจ็ด ล้านคนเนี่ยการค้าในมูลค่าเกือบ สองแสน ล้านบาทแล้วปีนี้เพิ่มขึ้นในอัตราส่วนที่มากนะครับใน สองสาม ปีที่ผ่านมา
น่าสนใจมาก
แต่สภาพโดยรวมเนี่ยใช่ไหมครับว่ามูลค่าของการค้าชายแดนระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งสี่ประเทศเนี่ย
ครับ
เป็นมูลค่าโดยรวมเนี่ยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของการค้าระหว่างไทยกับประเทศต่างๆในโลกใบนี้พอเราบอกว่ามูลค่า
อื ม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือได้ว่าสี่ประเทศนี้เป็นฐานสำคัญเลยนะครับของการที่เศรษฐกิจไทยเนี่ยยังหล่อเลี้ยงและมีปริมาณของผู้บริโภคอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเรามักจะมองว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่ที่จริงแล้วเศรษฐกิจไทยสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเติบโตได้บนฐานของการบริโภคจากเพื่อนบ้าน
อืม ของประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละฮะสิบเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ย
ใช่ครับ เพราะว่าการเปิดด่านการเปิดตลาดการมีเส้นทางคมนาคมที่สะดวกทำให้สินค้าของไทยจำนวนมากนี้หลั่งไหลเข้าไปยังเพื่อนบ้านในขณะที่เพื่อนบ้านยังต้องตั้งรับ คือรับสินค้าบริโภคอุปโภค เพราะว่าเพื่อนบ้านอาจจะยังไม่สามารถสร้างโรงงานอุตสาหกรรมผลิตสินค้า
ได้เท่าเรา
เพื่อทดแทนการนำเข้าได้ แต่อนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ครับงั้นเราพูดคุยถึงเรื่องทั้งการค้าชายแดนแล้วก็การค้าผ่านแดนหน่อยแล้วกันครับ
ครับผม เวลาเราพูดถึงการค้าชายแดนนะครับ ชายแดนของเราเนี่ยติดกับประเทศลาว กัมพูชา มาเลเซีย และก็พม่าเนี่ยโอ้หลายพันกิโลเมตรนะครับ มันจะมีจุดที่เราเรียกว่าจุดผ่านแดนถาวร
ครับ
นะจุดผ่านแดนถาวรตอนนี้ก็คือพอเราเดินทางไปเนี่ยเราอาจจะใช้พาสปอร์ตผ่านแดนไปได้
โชว์ได้เลย
คือเขาเปิดเป็นเวลาทุกวันนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าสินค้าผ่านเข้าออกได้สบาย
ครับ
แล้วมันก็จะมีจุดผ่านแดนชั่วคราว หมายความว่าเขตนั้นจะมีการก่อสร้างฝั่งตรงกันข้าม ต้องการสินค้าอย่างเช่นปูนซีเมนต์เหล็กกล้าอะไรเงี้ยไปก่อืสร้าง
อ ม
เขาก็เปิดช่องทางให้มีการขนถ่ายสินค้าเพื่อความสะดวก พอหมดวาระนั้นก็ปิดด่านนะครับ
ก็ปิดเหมือนช่องทางพิเศษ
เป็นจุดผ่านแดนชั่วคราว
ครับ
คราวนี้สินค้าเนี่ยถ้าเป็นจุดผ่านแดนถาวรเนี่ยมันก็มีสินค้าที่เดินทางเข้าไปแล้วก็ไปยังตลาดของประเทศนั้น เช่นเข้าไปยังประเทศลาวนะครับ
ครับ
โดย เพื่อใช้จ่ายเพื่อบริโภคอุปโภคในประเทศลาวโดยตรง หรือจะมีจุดเขาเรียกว่าจุดผ่อนปรนนะครับ จุดผ่อนปรนเนี่ยเป็นการเปิดตลาดนัดของสองประเทศนะครับ เช่นจุดหมู่บ้านกกับหมู่บ้านขอของฝั่งลาวเนี่ยก็เปิดจุดผ่อนปรนเพื่อบอกว่าอ้าวทุกวันอาทิตย์ให้มีตลาดนัดที่ประเทศไทยคนลาวข้ามมาได้โดยไม่ต้องทำเอกสารใดๆโอ้อันนี้ตลอดรอบแนวชายแดนเลยนะครับ
แล้วก็แล้วกรณีนี้ก็ตกลงกันยังไงครับ
เพื่อทำให้ฝ่ายไทยก็ซื้อสินค้าที่เป็นสินค้าพื้นเมืองได้
ครับ
ในขณะที่ลาวก็ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคของไทยไปได้
วินวินทั้งคู่
เขาเรียกว่าเพื่อทำให้ชาวบ้านตลอดแนวเนี่ยสามารถมีสินค้าอุปโภคบริโภคกัน อันนี้เราเรียกว่าจุดผ่อนปลนนะครับ ซึ่งมีเยอะมากทุกๆแดน
แล้วงี้จุดจุดผ่อนปลนมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนสะพานมิตรไทยลาวไหมครับมิตรภาพ
ตอนนี้ตอนนี้เพิ่มกันทุก
หัวระแหงเลย
เกือบหมู่บ้านหัวแหงหมดแล้วเป็นตลาดนัดกันเต็มไปหมดเลยนะครับก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถค้าขายกันได้ทีนี้ไอ้สินค้าที่เข้าไปยังในประเทศลาวเนี่ยมูลค่าของการค้าในในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับตัวเลขนี่ก็คือมูลค่าเกือบ สองแสนล้านบาท
อื้อหือ
ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
เยอะมาก
สินค้าที่เข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่ามูลค่าขนาดนี้เรานำเข้าไปเนี่ยเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับในขณะที่ลาวนี่ส่งออกมาเพียงแค่ แค่คือน้อยกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทพูดง่ายๆว่าสามส่วนไทยส่งเข้านะครับส่วนลาวส่งมายังประเทศไทยหนึ่งส่วนนี่ก็คือการค้าระหว่างประเทศนะครับแต่ก็มีสินค้าอีกชุดหนึ่งนะครับผ่านประเทศลาวเฉยๆคือสินค้าที่เขาเรียกว่าข้ามสะพานมิตรภาพนะครับทั้งสี่สะพานเนี่ยแทนที่จะหยุดที่ประเทศลาวก็วิ่งต่อไปนะครับมีสองประเทศปลายทางนะครับที่ซื้อสินค้านั่นก็คือเวียดนามแล้วก็จีนนะครับ
หนึ่งในสาม ครับ นั่นคือ กรณีนี้เรียกว่าสินค้าผ่านแดน
ใช่เราเรียกว่าสินค้าผ่านแดนก็คือ ปิดตู้คอนเทนเนอร์เสร็จนะครับแพ็คนะตรวจแค่ฝั่งไทยฝั่งลาวไม่ต้องตรวจนะครับแล้วข้ามไปยังเวียดนาม
อ๋อ
พอถึงเวียดนามนะมีบางส่วนวิ่งต่อไปยังนะครับฮานอยภาคเหนือของเวียดนามแล้วเข้าไปยังจีนเลยนะครับคือจีนเนี่ยมีเขตที่เป็นเขตตอนในของจีน
อืม ครับ
เขตตอนในก็ต้องการสินค้าอุปโภคบริโภคใช่ไหมครับเป็นเขตตอนใต้สุดเนี่ยดังนั้นการส่งสินค้าไปยังเขตตอนใต้สุดหรือว่าตอนในสุดของจีนเนี่ยก็ทำให้กลุ่มประชากรจีนมีสินค้า บริโภคอุปโภคมากขึ้น ด่านที่สำคัญเลยนะครับของการผ่านแดนเนี่ยก็คือด่านที่ตรงเป็นเชียงของ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ด่านจะเข้าไปยังในเขตยูนาน
อื
กับด่านที่เป็น
ม
นครพนมนะครับนครพนมกลายเป็นด่านของการขนถ่ายสินค้าเพื่อผ่านแดนเข้ายังเวียดนามและจีนมากที่สุดเลยนะครับมูลค่าของตลาดที่เวียดนามกับตลาดที่จีนเนี่ยมูลค่าตลาดเนี่ยปีละประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท
โอ้โฮ มหาศาล
สองตลาดนี้เป็นสินค้าผ่านแดนนะครับก็ถือได้ว่าแสนล้านบาทนะครับ
ครับ
ที่ทำให้ไทยเนี่ยส่งสินค้าแทนที่จะมาลงเรือที่ท่าเรือแถวกรุงเทพนะครับหรือว่าที่ศรีราชาก็ผ่านแดนกันเลยนะครับ
อืม
นี่ก็กลายเป็นการเจริญเติบโตและสินค้า ผ่านแดนจากจีนและเวียดนามก็เข้ามายังภาคอีสานโดยตรงภาคเหนือโดยตรงนะครับดังนั้นเวลาเราไปยัง ริมชายฝั่งแม่น้ำโขงเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมีแอปเปิลสดๆอยู่แถวนี้ด้วยนะเอ๊ะแอปเปิลนี้มาจากท่าเรือคลองเตยไหมนะไม่จำเป็นนะครับตอนนี้ขนถ่ายกันเลยหรือไม่กรณีของเชียงของเชียงแสนแล้ว
อืม ไม่ใช่นะครับ
เราก็จะเห็นผลไม้เยอะมากเลยเขาเรียกว่าสินค้าผ่านแดนกันไปผ่านแดนกันมานะครับ
อื ม ครับ
สะพานข้ามแม่น้ำโขงก่อให้เกิดความสำเร็จของการทำให้การค้าเนี่ยเพิ่มพูนปริมาณมากขึ้นมากขึ้นนะครับเศรษฐกิจไทยก็โตได้เพราะว่ามีเพื่อนบ้านนะครับร่วมบริโภคสินค้าด้วย
เกื้อหนุนเรา
ใช่แม้ว่าอัตราการเกิดขึ้นของประชากรใหม่ๆในประเทศไทยเนี่ยจะไม่เพิ่มอย่างเขาเรียกว่า คงที่อย่างมากเลยนะอัตราส่วนของการเกิดเด็กใหม่ๆเนี่ยทำให้ตลาดภายในประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะคงที่
ครับ อืม
ดังนั้นการได้เพื่อนบ้านมาร่วมบริโภคเนี่ยก็ส่งเสริมอุตสาหกรรมไทยอย่างมากนะครับนี่เป็นจุดดีของทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ แล้ว ทีนี้นอกจากแอปเปิลที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาแล้ว มันมีสินค้าประเภทไหนอีกครับ
ถ้าเราพูดถึงว่าลาวต้องการสินค้าอะไรจากไทยนะครับตอนนี้สินค้าที่ลาวต้องการนี่ก็เป็นเครื่องเขาเรียกว่าหนึ่งว่าด้วยประเภทรถยนต์และอุปกรณ์รถยนต์
ครับ โอ้ เหรอ
ใช่เพราะรถยนต์ประเทศไทยนี่เป็นศูนย์กลางในการผลิตรถยนต์เลยนะครับยี่ห้อต่างๆเนี่ย
ครับ
ผลิตที่นี่แล้วก็ส่งขายทั่วโลกซึ่งส่วนหนึ่งลาวก็ต้องการรถนะครับสองอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์สามน้ำมันเมื่อมีรถแล้วก็ต้องการน้ำมัน
อืม อืมแน่นอน
สี่นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างต่างๆเพราะตอนนี้เศรษฐกิจลาวเติบโตอย่างมากนะครับพอเติบโตแล้วอุปกรณ์การก่อสร้างไม่ว่าจะเป็น ปูนซีเมนต์นะครับว่าด้วยเหล็กเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของประเภทเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มไม่ว่าจะมีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์นะครับปริมาณมูลค่ามหาศาลเลยนะครับ
โอ้ใช่ไปลาวนี่มีแต่เครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวไทยทั้งนั้นเลย
ใช่ นี่เขาเรียกว่าสินค้านี่เป็นสิบอันดับแรกเลยที่เข้าไปอยู่ในประเทศลาว
ครับ
ในขณะที่ลาวนี่ก็ส่งออกสินค้ามานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เป็นมูลค่าที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องบันทึกไว้เลยนะครับ ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือ
นั่นคือ
ไฟฟ้าจากเขื่อนน้ำพลังน้ำของประเทศลาวนะครับ
อ้าวเขื่อนเขามีจำนวนมากพอที่จะผลิตส่งมายังเราได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้ พัฒนาการของเขื่อนในรอบ สิบ ปีมานี้ของประเทศลาวนะครับ ตอนนี้ไทยซื้อไฟฟ้าจากลาวเนี่ยในประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการใช้ไฟในประเทศไทย เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยเราจ่ายเงินไปเมื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ลาว หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทนะครับ
อืม
และในอนาคตเราจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ก็กลายเป็นสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งของลาวนะครับ ก็คือไฟฟ้าพลังจากเขื่อนพลังน้ำ
นี่คล้ายๆกับกรณีที่เราซื้อพลังงานก๊าซธรรมชาติมาจากพม่าเหมือนกัน
ใช่มูลค่าตรงนั้นหนึ่งแสนกว่าล้านบาทนะครับ
แสดงว่าหลักๆที่เราซื้อจากลาวและเมียนมานี่เป็นเรื่องของพลังงานทั้งคู่เลย
ใช่ประเทศไทยที่ขาดเพื่อนบ้านไม่ได้นะแม้ว่าเราจะส่งสินค้าอุปโภคให้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็ส่งพลังงานให้กับเรานะครับ
ครับ เพื่อไปผลิตสินค้าส่งให้เขาต่อ
ใช่
แล้วอันดับสองรองลงมาล่ะครับ
อันดับสองเราลงมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของทองแดง
ทองแดง
ทองแดงไม้ป่าไม้ผลิตภัณฑ์จากไม้ต่างๆนะทองแดงเนี่ยลาวกลายเป็นการค้นพบเหมืองทองแดงที่สำคัญมากเลยนะครับ
โอ้
มีทั้งทองแดงทองคำนะครับ พอพอด้วยเครื่องมือสมัยใหม่นะครับก็ทำให้ลาวนี้กลายเป็นประเทศที่อุดมด้วยทรัพยากร สินแร่
แร่ธาตุเนี่ยนะครับ
ต่างๆเมื่อก่อนนี้เราคงได้ยินนะครับว่าไปหลวงพระบางเห็นคนล่อนทอง
เออเออเออ
กว่าจะได้ทองหนึ่งอีแปะนะครับก็ล่อนกันทั้งวัน <laughs> อะไรเงี้ยแต่มันเป็นวิถีชีวิตแบบชุมชนแสดงว่ามันมีแหล่งแร่ทองคำอยู่ใช่ไหมครับ
เยอะมากครับ
เยอะแต่วิธีการดั้งเดิมก็คือทองมันก็ค่อยไหลออกมาชาวบ้านก็ล่อนกันตามแม่น้ำโขงแต่ตอนนี้ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่แทนที่จะแค่ล่อนทองคำนะก็กลับกลายเป็นว่าขุดทำเหมืองทองคำในประเทศลาวเลยนะครับ
อืม อื
แหล่งทองแดงก็เป็นแหล่งที่สำคัญมากนะครับอย่างเช่นในโลกของอดีตนะครับเราจะหล่อพระพุทธรูปเนี่ยเราจะต้องทำ
ม
สิ่งที่เราเรียกว่าทองสำริด
ครับ
ทองสำริดจะต้องใช้ทองแดง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไปใช้ดีบุกหรือว่าตะกั่ว สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อหล่อเป็นพระพุทธรูปนะครับทองแดงของโลกอดีตเนี่ย เราจะเอามาจากนู่นประเทศจีนเอามาจากญี่ปุ่นนะครับประเทศญี่ปุ่นนี่ถือว่าได้ว่าเป็นประเทศที่ส่งออกทองแดงที่สำคัญของยุคอดีตเมื่อ สามถึงสี่ร้อย ปี เพราะไม่ไม่สามารถค้นพบทองแดงในประเทศลาว
คือตอนนั้นยังไม่รู้ว่าลาวมี
เทคโนโลยีไม่พอนะครับเพราะว่าทองแดงมันดันอยู่ลึกเกินไปแต่ตอนนี้พอเปิดหน้าดินออกมานะครับประเทศลาวมีทรัพยากรทางด้านแร่ธาตุเยอะมากเลย
ครับ ครับ อืมนี่กลายเป็นใกล้เกลือกินด่างเลยนะครับ
ครับรวมทั้งแร่ธาตุทางด้านลูกระเบิดตกค้างนะครับ
เดี๋ยวนะครับ อันนั้นนับว่าเป็น
ครับเป็น
สินค้าด้วยเหรอครับ?
หนึ่งเป็นทั้งเป็นทั้งภัยของคนลาวนะครับและก็เป็นทั้งสินค้าด้วยประเทศลาวในรอบหลายสิบปีมานี้ใช้เขาเรียกว่าเศษลูกระเบิดเศษรถถังเครื่องบินที่เสียแล้วในศึกสงครามสมัยสงครามที่อเมริกันเข้ามารบในดินแดนแถวนี้นะครับก็ตัดกันนะครับแล้วก็ขายส่งให้ประเทศไทยกลายเป็นเศษเหล็ก
นั่นสิครับ ครับ แล้วมัน มันไม่มีอันตรายในระหว่างการขนย้ายเหรอครับ?
ก็ธรรมดานะครับบางลูกมันยังมีระเบิดอยู่ก็ตูมกันไปนะครับ
อืม
ลูกลูกระเบิดในลาวเนี่ยถูกทิ้งเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะประเทศไทยเป็นแบบคุยอย่างตรงไปตรงมานะครับในยุคอดีตนะครับของการทำสงครามเพื่อต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ในสงครามอินโดจีนสหรัฐใช้ประเทศไทยเป็นฐานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฐานที่เราเรียกว่าที่สัตหีบนะครับเครื่องบิน
อืม ฐานทัพเรือนะครับ
บี ห้าสิบสอง ต้องออกจากฐานนี้เพราะว่ามันใหญ่มากเลยนะครับ เครื่องบิน บี ห้าสิบสอง นี้บรรทุกระเบิดได้รอบละสามร้อยตันนะครับเป้าหมายอาจจะบินไปไกลมากแต่พอบินไปถึงลาวเนี่ยปรากฏว่าทหารสหรัฐก็ทิ้งกันอยู่ในลาวเนี่ยนะทำเที่ยวบินเนี่ยดังนั้นระเบิดนี้จะอยู่ในแถบเชียงขวางในแถบเขาเรียกว่าที่ราบสูงบริเวณภาคใต้ของลาวเยอะมากเลย
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่
ใช่และตอนนี้คนลาวก็จะต้องนะครับทำการรวมกลุ่มกันเพื่อบอกเด็กว่าลูกระเบิดเหล่านี้มันยังมันเป็นลูกระเบิดเพราะเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ว่านี่คือระเบิดนะครับ
เออ
ไปไปเจอในบ่อในอะไรเงี้ยก็ อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับตอนนี้ก็มีการรวมกลุ่มกันเพื่อตามหาลูกระเบิดที่ยังไม่ระเบิดในลาวเพราะว่ามันกลายเป็นภัยคุกคามต่อการขยายพื้นที่ทำกินนะครับนี่ก็เป็นเป็นภัยที่ซ่อนเร้นอยู่ในประเทศลาวหลังจากที่สงครามผ่านไปตอนนี้เป็นมิตรนะครับผมคิดว่าความเป็นมิตรระหว่างไทยกับลาวเนี่ยเราอาจจะต้องส่งหน่วย กองกำลังที่สำคัญเนี่ยไปช่วยตามหาระเบิดในแผ่นดินลาว
นั่นสิครับ เพราะเราเป็นคนไปปล่อยนะ ต่อให้เราไม่ใช่เป็นผู้ก่อเหตุ
ใช่
เราเป็นฐานก็ตามครับ
เขาเรียกว่าสร้างมิตรภาพใช่ไหมครับด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ไทยมีอยู่เนี่ยไปทำให้แผ่นดินลาวนี้สามารถเพาะปลูกหรือว่าขยายพื้นที่การเพาะปลูกได้และลดอัตราการสูญเสีย
อืม
ชีวิตและร่างกายของผู้คนในลาวเนี่ยก็จะถือได้ว่าเป็นมิตรมากที่สุดเลยนะครับ
ครับ ทิศทางในอนาคตอาจารย์มองว่าจะเป็นยังไงครับ สำหรับเศรษฐกิจการค้าไทยลาว
โอ้ปริมาณนี้ต้องถือได้ว่าเป็นปริมาณที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่า ถ้าคนลาวมีประชากรอยู่ระดับเจ็ดล้านคนแล้วอัตราของการค้าขึ้นมาได้อยู่ในอันดับสามของการค้าระหว่างไทยกับเพื่อนบ้านนะ
ครับ
ก็ถือได้ว่า การก่อสร้างการสร้างบ้านแปลงเมืองของลาวนี่ต้องถือได้ว่าขนาดใหญ่เลยใช่ไหมครับเพราะ
อืม
ยิ่งลาวเนี่ยต้องการที่จะ สร้างเขื่อนนะครับเพื่อเป็นแบตเตอรี่ของอาเซียนนะครับแบตเตอรี่แห่งเอเชียหรือ ทั้งหมดเนี่ยประเทศไทยอาจจะเหมาไฟฟ้าจากลาวเลยนะครับแต่กระบวนการการสร้างเขื่อนเนี่ยปรากฏว่าฝ่ายไทยก็เป็นฝ่ายที่ขอร่วมลงทุนให้เงินกู้แล้วก็ขายสินค้าเพื่อสร้างเขื่อน
อืม อื
คือพูดง่ายๆว่าไทยก็เข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นกระบวนการจนกระทั่งถึง
ม อืมจนถึงท้ายเลย
รับซื้อสัญญารับซื้อกันแบบอย่างต่อเนื่องอีกหลายสิบปีเลย
ครับ เพราะฉะนั้นน่าจับตามองนะครับว่าการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของลาวจะส่งผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจในอาเซียนบ้าง และวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทัศนะจากอาจารย์ธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์ครับ ขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดนี้คือรายการวิถีอาเซียนครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมชมแล้วจะเปิดความคิดมุมมองใหม่ๆ และทราบถึงเป้าหมายร่วมกันของอาเซียนได้มากกว่าที่เคย ส่วนวันนี้ผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลลาไปพร้อมกับอาจารย์ธำรงศักดิ์ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ